นี่คุณหนูบังเอิญฉันรู้สึกแปลกๆนะเหมือนมีอะไรกำลังจ้องมองฉันอยู่เลยอะฮะจริงเหรอฉันไม่เห็นจะรู้สึกแบบนั้นเลยอะที่นี่ก็ไม่เห็นมีใครเลยนะเธอน่าจะคิดไปเองหรือเปล่าอะเออจริงด้วยไม่มีใครเลยนี่นะมีแค่เราสองคนที่อยู่ตรงนี้อะนะฉันน่าจะคิดไปเองเหรอมั้งเฮ้ยอะไรกันเนี่ยนี่เจ้าจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์เอาหมวกของฉันคืนมาเลยนะถ้าไม่คืนเดี๋ยวฉันจะตีนายปั๊บปั๊บเลย เอ้ยอะไรกันเนี่ยลูกไฟอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะเออน่ากลัวจังเสียงใครหัวเราะน่ะ
โอ้มนุษย์สองคนนั้นน่ากินมากเลย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมันตัวอะไรกันนะเอออย่ากินพวกเราเลยนะพวกเราไม่อร่อยหรอกนี่เจ้าพวกปีศาจชั้นต่ำอย่ามายุ่งกับเหยื่อของข้านะ
ขออภัยด้วยท่านคีระพวกข้าไม่รู้ว่านี่คือเหยื่อของท่านงั้นพวกข้าขอตัวไปก่อนนะ
เออนี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วแล้วเจ้าจิ้งจอกนี่เป็นตัวอะไรกันแน่นะเออฉันขอหมวกคืนหน่อยได้ไหม
ยินดี
ต้อนรับพวกเจ้าสู่มิติของปีศาจแล้วนะที่นี่ไม่ใช่โลกของเจ้าอีกต่อไปแล้วข้าได้พาพวกเจ้าเข้ามาในมิติของข้าถ้าพวกเจ้าไม่อยากโดนปีศาจจับกินอยู่ที่นี่ข้าก็พอจะช่วยพวกเจ้าได้แล้วนะแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนฮะเออนี่เราอยู่ในมิติของปีศาจอย่างนั้นเหรอและแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอะเออข้อแลกเปลี่ยนของเธอคืออะไรอย่างนั้นเหรอนี่เจ้าจิ้งจอกคงไม่ใช่หัวใจหรือตับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอะ <laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่ข้าไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นล่ะนะพวกเจ้าก็แค่ต้องพาข้าไปอยู่ด้วยก็เท่านั้นเองข้าไม่อยากติดอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วถ้าเจ้าช่วยข้าข้าก็จะช่วยเจ้าเหมือนกันเจ้าจะได้กลับบ้านแล้วก็พาข้าไปด้วยฮะจะให้พาไปด้วยงั้นเหรอ เออ แต่ว่าเธอเป็นปีศาจจิ้งจอกไม่ใช่เหรอ ฉันกลัวจะเอาเธอไปแล้วเธอไปทำร้ายคนอื่นนะเนาะเฮ้ย ฉันไม่เสี่ยงดีกว่า เออ งั้นเดี๋ยวพวกฉันขอหาทางออกจากที่นี่เองก็แล้วกัน ข้าไม่ทำร้ายใครหรอกนะ แต่ถ้าเจ้าไม่เชื่อใจข้า ก็ลองหาทางออกเองดูก็แล้วกัน งั้นข้าไปก่อนก็แล้วกันนะ ขอให้โชคดีล่ะ หวังว่าจะหาทางออกได้นะ นี่ซียูเราทำแบบนี้มันถูกแล้วใช่ไหมนะ แต่ถ้าเกิดเราออกไปไม่ได้ล่ะ จะทำยังไงดี เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดเราพาปีศาจจิ้งจอกตัวนั้นกลับไปด้วย ฉันไม่รู้ว่าเขาจะไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่านะสิเราเชื่อใจเขาไม่ได้นะ นั่นสินะ ที่เธอพูดมามันก็ถูก ใช่มาใช่มา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาทางออกกันเอาเองล่ะเนาะ เดี๋ยวนะ นั่นมันปีศาจล่มนี่นะ
อ้าวนี่พวกเจ้ายังไม่โดนท่านคีระกินอีกเหรอ งั้นเจ้ามาเป็นอาหารของข้าซะดี
เอ้ยหนีแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ย อะไรอีกล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอ่ะ
ๆนี่เป็นความผิดของท่านคีระเองนะที่ปล่อยเด็กสองคนนี้มานะ
เออใครก็ได้ช่วยฉันที เอ้าเจ้าพวกปีศาจหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะเนี่ย เออแล้วลูกไฟเมื่อกี้คืออะไรกันนะ
ให้ตายสิ นี่ฉันก็ช่วยพวกเธอมาตั้งสองรอบแล้วล่ะนะ ไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณฉันบ้างงั้นเหรอฮะ เอายังไงดีล่ะ จะให้ฉันช่วยพวกเธอพาออกไปจากที่นี่ดีไหม เดี๋ยวปีศาจตัวอื่นๆก็น่าจะมากันแล้วนะ เอาไงดีนะฮะ
เอ้า แล้วนี่นายเป็นใครกันน่ะ ไม่เห็นรู้จักเลยอะ
เฮ้ย ฉันก็ปีศาจจิ้งจอกยังไงล่ะ ทำเป็นลืมไปได้นะ แล้วเธอจะเอายังไง จะพาฉันไปอยู่ด้วย หรือว่าจะรอให้ปีศาจมาจับกิน ต่อไปนี้ฉันจะไม่ช่วยพวกเธออีกแล้วล่ะนะ
ก็ได้ก็ได้ ฉันไม่อยากติดหนี้บุญคุณใครอะนะ เพราะฉะนั้นนายก็ช่วยพาพวกเราออกไปหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะพานายไปอยู่ด้วย แต่ว่านายจะต้องไม่ทำร้ายคนอื่นนะ แล้วก็เออถ้าเกิดฉันพานายไปในสภาพนี้มันก็จะดูแปลกๆไหมอะพาไปอยู่บ้านพ่อแม่ฉันจะว่าเอาไหมเนี่ย
อ๋อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย และฉันก็จะไม่ทำร้ายผู้คนด้วย โอเคไหม แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำพันธสัญญากันก่อน ถึงฉันจะออกจากเกาะนี้ไปได้อะนะ
ฮะ ทำพันธสัญญาอะไรอะ เออเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ว้าว นี่เธอมีแสงอยู่บนหน้าผากด้วยล่ะนะซียู มันคืออะไรกันนะนี่ก็คือแสงแห่งพันธสัญญาล่ะนะ เออ แล้วตอนนี้ฉันก็กลายเป็นสัตว์เทพคุ้มครองของเธอไปแล้วนะอันนี้หมวกของเธอฉันคืนให้นะ เดี๋ยวฉันจะแปลงร่างกลายเป็นตุ๊กตาก่อนก็แล้วกัน เธอจะได้พกพาฉันสะดวก จะได้ไม่มีใครสงสัยนะ นี่ไง ฉันกลายเป็นตุ๊กตาจิ้งจอกน้อยสุดน่ารักแล้วล่ะนะ โห แบบนี้ก็ดีเลยสิ จะได้พกพาสะดวกอะนะ แถมน่ารักอีกด้วยนะเนี่ย มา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  เดี๋ยวฉันจะพานายไปเลี้ยงกับน้องเบคอนล่ะนะ ในที่สุดพวกเราก็จะได้ออกจากที่นี่แล้วสินะ จะได้ไม่ต้องโดนปีศาจกินแล้วนะ ดีใจจังเลย เอ้า นั่นเฟลิกกับเคนโซนี่นา ฉันก็เลยจะเดินกลับพอดีเลยอ่ะ พวกนายมีอะไรงั้นเหรอ พอดีว่าฉันพาคนหนูบังเอิญไปเดินเล่นริมชายหาดมานะ
เออคือว่าแม่ของฉันให้มาตามพวกเธอไปกินข้าวอ่ะนะ ตอนนี้ข้าวเย็นเสร็จแล้วนะ เราไปกินกันเถอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันไอ้เจ้าหัวขาวนี่นะ เด็กที่เคยแกล้งฉันเมื่อแปดปีก่อนนะว้าฮ่าฮ่าแถวนี้มีจิ้งจอกด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่ฉันจับซะดีๆนะเจ้าจิ้งจอกหน้าโง่ <laughs> เฮ้ยทางตันแล้วสินะ เอ้าเฮ้ย ขึ้นไปทำไมบนนั้นน่ะ ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าจิ้งจอกตื้อบื้อจิ้งจอกโง่ ลงมาเดี๋ยวนี้เลยเออโอกาสทองมาแล้วนะเนี่ย ถึงเวลาที่จะได้ล้างแค้นแล้ว
นี่เด็กๆ เชิญทานได้ตามสบายเลยนะ แม่ทำอย่างสุดฝีมือเลยนะจ๊ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยจ้า
โอ้โห อาหารเยอะแยะเต็มโต๊ะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวหนูจะกินให้หมดเลยค่ะคุณแม่
ต้องแบบนี้สิจ๊ะ ทานกันเยอะๆเลยนะ จะได้โตกันเร็วๆนะจ๊ะ โตไวๆแล้วมาช่วยแม่ทำงานนะจ๊ะเฟริก <laughs> งั้นเดี๋ยวแม่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ว้าว อาหารที่คุณแม่เฟลิกทำนี่น่ากินทุกอย่างเลยนะเนี่ย ฉันไม่รู้เลยว่าจะเริ่มกินจากอันไหนก่อนดีอะ
คุณหนูบังเอิญอยากกินอะไรก็หยิบได้เลยนะ แม่ของฉันน่ะทำอาหารอร่อยมากๆเลยอะลองชิมดูสิ เห็นนายนั่งโม้อยู่ตั้งนานแล้วเดี๋ยวฉันขอชิมหน่อยสิ อืมเอออร่อยดีอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอขอกินบ้างสิ โอ้อร่อยมากเลยนะเนี่ยโอ้โหอาหารที่แม่เฟลิกทำนี่อร่อยทุกอย่างเลยนะอยากจะกินทุกวันจังเลยอะแต่เสียดายอยู่ไกลไปหน่อยอะนะ
โหจริงเหรอถ้าแม่ฉันมาได้ยินนะต้องดีใจมากๆแน่เลยอะเอาล่ะทุกคนถึงเวลาที่จะต้องไปพักผ่อนกันได้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพาพวกเธอไปขึ้นเรือยอชต์เอาไว้พรุ่งนี้เช้าไปเจอกันที่ท่าเรือนะ
นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่นะฉันเห็นพวกเธอทำกันมาตั้งนานแล้วนะไม่เห็นเสร็จสักทีเลยอะทำให้ฉันบ้างได้ไหมนะโหนี่เธอแปลงร่างเป็นจิ้งจอกสาวได้ด้วยเหรอเนี่ยอ๋อจริงสิตอนนี้ฉันกำลังบำรุงหน้าอยู่นะเห็นคุณหนูบังเอิญบอกว่าถ้าเกิดมาร์กหน้าแล้วจะทำให้หน้านุ่มเด้งขึ้นนะนะพอดีฉันเห็นว่าซียูไม่เคยบำรุงหน้าหรือทำอะไรกับหน้าเลยอะนะฉันก็เลยสอนซียูมาร์กหน้านะจ้าถ้างั้นเดี๋ยวฉันก็จะทำให้เธอด้วยเหมือนกันนะว้าวจริงเหรอขอบคุณนะจ๊ะคุณหนูบังเอิญขอแบบฉ่ำๆเลยนะได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันจะโบกให้แบบหนาๆสิบชั้นเลยก็แล้วกัน โอเคเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวทาทิ้งไว้สักสิบห้านาทีแล้วค่อยไปล้างออกนะขอบคุณนะจ๊ะคุณหนูบังเอิญเธอเนี่ยใจดีจังเลยนะ มาแล้วมาแล้วฉันล้างหน้าเสร็จแล้วล่ะนะเออว่าแต่คีล่านายสามารถแปลงร่างเป็นอย่างอื่นอีกได้ไหมอ่ะอ๋อได้สิเธออยากเห็นใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะแปลงร่างนี้ให้เธอดูก็แล้วกันนะนี่ก็คือร่างเด็กของฉันล่ะนะเป็นยังไงน่ารักไหมล่ะพี่สาวครับผมน่ารักไหมครับนุ้ยร่างเด็กน่ารักน่าชังน่าเอ็นดูจังเลยนะ น้องคีล่าน่ารักจังเลยโหนี่มาสุดยอดไปเลยนะเนี่ยแปลงร่างได้ตั้งหลายร่างแน่ฉันก็อยากจะทำแบบนี้ได้บ้างจังนะอ๋อ โอ้ยง่วงจังเลยครับพี่สาวพาผมไปนอนหน่อยสิครับอ้าวง่วงแล้วเหรอนี่มันก็ดึกมากแล้วอ่ะเนาะเดี๋ยวฉันจะพานายไปนอนก่อนก็แล้วกันนะมาตรงนี้เลยอ่าอันนี้ให้เป็นที่นอนของนายก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะไปนอนกับคุณหนูบังเอิญก็แล้วกันเอาละฝันดีนะจ๊ะเจ้าคีระตัวน้อย อ้าวนั่นคีระหลับแล้วนี่นะนอนไวจริงๆเลยนะ อ้อเออฉันก็ง่วงนอนเหมือนกันแล้วนะเนี่ยไปนอนกันเถอะคุณหนูบังเอิญ อรุณสวัสดิ์นะคีระเธอนี่ตื่นสายนะเนี่ยรู้ตัวไหมอ่ะนี่ฉันออกไปข้างนอกมากับคุณหนูบังเอิญเธอก็ยังไม่ตื่นเลยอ่ะฉันก็เลยไปซื้อเสื้อผ้ามาให้เธอนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะไปขึ้นเรือยอชต์กับเฟลิกนะ อันนี้รับไปสิ แล้วก็รีบแต่งตัวด้วยนะ คนอื่นเขารอกันอยู่นะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่สาว เดี๋ยวผมจะรีบแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้คีระก็จะมาแต่งตัวเป็นมนุษย์มนาแหละเนาะ เดี๋ยวขอเอาหูออกก่อนแล้วก็หางอะนะ เดี๋ยวเขานึกว่าเราไม่ใช่คนเนี่ยเขาจะตกใจอ่ะอ่าชุดนี้เป็นไงบ้างทุกคนว่าผ่านไหมเอ่ย เฟลิกเอ้ยเฟลิกอะไรอ่ะคีระชอบเนาะ ผมมาแล้วนะครับ พี่สาวทั้งสอง ผมใส่ชุดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย โห น่ารักเหมาะกับเธอเลยนะเนี่ย ฉันเห็นว่าผมเธอเป็นสีส้มฉันก็เลยซื้อสีส้มมาให้อะนะ แล้วตาเธอเป็นสีเขียวก็เลยซื้อกระเป๋าสีเขียวมาด้วยนะ พอใส่ออกมาแล้วเข้ากันเข้ากันดูดีมากเลย โอ้ยจริงเหรอครับ ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะที่ซื้อให้ผมนะโอ้ยไม่เป็นอะไรเลย โอเค ตอนนี้ทุกคนเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปรอที่ท่าเรือกันดีกว่านะ ตอนนี้เคนโซกับเฟริกน่าจะมาแล้ว ฉันมาแล้วจ้า นี่เฟริก ฉันขอพาเด็กคนนี้มาเที่ยวบนเรือของนายด้วยนะ
อ๋อ ได้เลยไม่มีปัญหานะ อยากจะทำอะไรก็ตามสบายเลยก็แล้วกันนะ
วิขอบคุณนะจ๊ะเฟริก เธอนี่ใจกว้างจริงๆเลยนะ นี่คีระ เธอใส่เสื้อชูชีพด้วยนะ เดี๋ยวจมน้ำนะ ขอบคุณนะครับ พี่สาวคนนี้น่ารักที่สุดเลย
เฮ้ย อิจฉาเด็กจังเลยอ่ะ อยากให้ซียูใส่ชูชีพให้ฉันบ้างจัง เอานี่ทุกคน เดี๋ยวพ่อจะออกเรือแล้วนะ
เย่เย่เรือจะออกแล้ว โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยนะเนี่ย
ดีใจจังเลยนะ ที่เฟลิกซ์ลูกของเรานั้นมีเพื่อนเยอะแยะขนาดนี้เลยนะเนี่ย
โอ้เรือออกแล้วเรือออกแล้ว เย่
อ๋อบรรยากาศที่นี่ดีจังเลยนะเนี่ยโอ้สดชื่นจังเลยแฮะ
ฮิฮิหาเรื่องแกล้งคนดีกว่า นี่ตกไปซะ
เออเอ้ยจะตกแล้วจะตกแล้วโอ้ย
<laughs> สนุกจังเลยอะ <laughs> มีคนตกน้ำด้วยล่ะเฮ้ยหนีดีกว่าขอนั่งด้วยเนาะ
นี่มาผลักฉันทำไมเนี่ยฮะ เห็นไหมว่าฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย เจ้าเด็กบ้า
นี่เฟลิกอย่าโกรธไปเลยนะ น้องเขาก็แค่แกล้งเล่นเฉยๆเองนะ
เออ ก็ได้ ฉันจะไม่ถือสาเองก็แล้วกันนะ คุณพ่อคุณแม่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องกลับก่อนนะ พอดีว่าพรุ่งนี้พวกผมมีเรียนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าผมจะมาเที่ยวใหม่นะ โอเคเลยจ้ะลูก ยังไงแม่ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกันอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ เอาไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันใหม่ได้นะ bye bye นะจ๊ะลูกรัก ถ้าถึงแล้วอย่าลืมโทรมาหาแม่ด้วยนะ
นี่คีระที่นี่คือห้องของฉันเองเหรอนะ แล้วนี่ก็คือเจ้าเบคอนหมาน้อยสุดน่ารักของฉันเองล่ะ แล้วคืนนี้ฉันจะให้นายนอนกับเบคอนก็แล้วกันนะฮะอะไรนะ จะให้ฉันนอนกับหมาเนี่ยนะ ฉันไม่นอนด้วยหรอกนะ ฉันเป็นถึงสัตว์เทพคุ้มครองเลยนะเนี่ย จะให้นอนกับหมาได้ยังไงอ่ะ เอ้าฉันก็นึกว่านายเป็นหมาเหมือนกันก็เลยว่าจะให้นอนด้วยกันยังไงล่ะ งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปหาที่นอนปิกนิกมาให้ก่อนก็แล้วกันนะ อ่านี่มาแล้วมาแล้ว ฉันไปเอาที่นอนมาให้นายนอนแล้วล่ะนะ อันนี้เป็นที่นอนของคุณพ่อฉันน่ะ เวลาไปตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะแบบว่าสีสันฟุ้งฟิ้งไปหน่อย แต่ว่านายก็ใช้ไปก่อนก็แล้วกัน เอาไว้เดี๋ยววันหลังฉันซื้อให้ใหม่นะ เออขอบคุณนะ แค่นี้ฉันก็น่าจะนอนได้แล้วล่ะ อ่านี่ฉันปูที่นอนให้นายเรียบร้อยแล้วล่ะนะ จะนอนก็นอนได้เลยเด้อ เดี๋ยวฉันก็จะนอนแล้วเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าอ่ะนะ เออ ขอบคุณนะ งั้นฉันขอนอนก่อนก็แล้วกันนะโอ้ยง่วงจังเลยอ่ะ ฝันดีนะซียู ขอบฟี เอ้ยจะว่าไปฉันก็ง่วงนอนเหมือนกันนะเนี่ยอ่าเออ นั้นนอนก่อนแล้วกัน ขอบฟี ขอบฟี นี่นี่ซียูตื่นได้แล้ว เมื่อคืนเธอนอนกลนเสียงดังมากเลยรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยฮะอะไรนะ นี่ฉันนอนกลนด้วยเหรอเนี่ยก็ใช่นะสิ เสียงดังไปสามโลกเลยนะเนี่ยสามภพสามโลกสามชาติเลยอ่ะ เออว่าแต่ตอนนี้ฉันหิวจังเลยอ่ะ เธอไปหาอะไรให้ฉันกินหน่อยสิโอ้ดีนายก็พูดเวอร์เกินไปนะ โอเคโอเค เดี๋ยวฉันไปหาอาหารมาให้กินก็แล้วกันอ่านี่เช้านี้ก็กินไส้กรอกไปก่อนก็แล้วกันนะ ฉันไปเวฟมาให้นะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปโรงเรียนแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันขอไปแต่งตัวแป๊บนึงนะ นี่คิระ เดี๋ยวฉันจะต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะนะ ถ้าเกิดนายหิวขึ้นมาก็ไปเปิดตู้เย็นเอาเองได้เลยนะ แต่อย่าให้พ่อกับแม่ฉันจับได้ก็พอแล้ว ฉันขอไปโรงเรียนกับเธอด้วยไม่ได้งั้นเหรอ ฉันอยากไปโรงเรียนด้วยอ่ะ ไม่ได้นะ นายยังไม่เคยสมัครโรงเรียนเราเลยเนี่ยนะ จะไปเรียนได้ยังไงเล่าอ่านี่นายก็อยู่เล่นเป็นเพื่อนเบคอนไปก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันกลับมาตอนเย็นๆนะงั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบายอุ้ยเกือบลืมไปเลยนะเนี่ย แวะไปทักทายเจ้าเบคอนสักหน่อยดีกว่า นี่เจ้าเบคอนเด็กดีเอ๋ย อยู่เป็นเพื่อนคีระเขาหน่อยนะ เดี๋ยวเขาเหงาอ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันให้อาหารกินนะ อันจับมือจับมือ เอออ่ะถือว่าเป็นอันตกลงนะงั้นฉันไปโรงเรียนก่อนนะ บ๊ายบายเฮ้ยทำไงดีอ่ะ อยู่ที่นี่ก็น่าเบื่อจะตาย แอบตามซียูไปดีกว่า
นี่เจ๋รู้หรือยังอะว่าโรงเรียนเราจะมีนักเรียนใหม่มาอีกแล้วเหรอนะฮะมาใหม่แล้วเหรอ เมื่อเดือนที่แล้วก็เพิ่งจะมีนักเรียนใหม่สองคนนี่นะ เอานั่นไงมาพอดีเลยอะ
อุ๊ยนักเรียนใหม่หล่อจังเลยนะ ได้ข่าวว่าอยู่ห้องเดียวกับซียูด้วยล่ะนะ ห้องซียูนี่มีนักเรียนหล่อๆเต็มเลย
เอานี่ทุกคนห้องเราจะมีนักเรียนใหม่มาอีกแล้วล่ะนะ เป็นนักเรียนหนุ่มหล่อหน้าตาดีเชียวเหรอนะ สาวๆกรี๊ดเต็มเลยล่ะ เอานั่นไงเขามาพอดีเลยนะไหนนักเรียนใหม่มาแนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักหน่อยสิสวัสดีนะครับทุกคน ผมชื่อว่าคีระนะ ขอฝากตัวด้วยนะครับ
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย ก็บอกว่าให้อยู่บ้านไม่ใช่เหรอ อ้าวคีระนี่นายมาได้ไงเนี่ย ก็บอกว่าให้อยู่บ้านไงจะตามฉันมาทำไมอ่ะ
ก็ฉันเป็นเทพอารักษ์ของเธอนี่นะ ฉันก็ต้องตามมาดูเธอสิว่าเธอปลอดภัยดีไหมอ่ะ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตกอยู่ในอันตรายเด็ดขาด
โห นี่นายก็เวอร์เกินเนาะ ที่นี่มันโรงเรียนนะ จะมีอันตรายได้ยังไงอ่ะ
เอาหน้าเอาหน้า ยังไงฉันก็มาแล้ว ฉันก็ขอมาดูหน่อยนะว่าโรงเรียนมันเป็นยังไงบ้างอะและทุกคนล่ะ อยากรู้หรือเปล่าว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วล่ะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ZeeU Gaming ด้วยนะครับ ไหนใครดูมาถึงตอนนี้แล้วบ้าง คีระมีคำถามแล้วนะ คำถามก็มีอยู่ว่า ในคลิปนี้คีระสามารถแปลงร่างได้ทั้งหมดกี่ร่าง ถ้าเกิดใครทายถูกก็จะเป็นผู้ชนะแหละนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ตอบคำถามของคีระกันด้วยนะ คีระรอดูอยู่นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย